ยยาาวสวัสดีค่ะวันนี้ก็พาเคจิมาฝึกขับจักรยานอีกแล้วนะคะวันนี้แม่ก็ว่าจะ ไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะเจจิเขาบอกว่าแม่แม่ไถ่ายถ่ายวิดีโอสี่นะคะวันนี้ก็เลยได้คลิปมาฝากนะคะก็ฝั่นเก่งขึ้นเรื่อยแล้วค่ะวันนี้แม่เอจิไม่ค่อยสบายเนาะปวดท้องนะคะเมื่อวานเขาก็อยากออกมาเนาะแม่เฮจิก็ปวดท้องนะคะเป็นรอบเดือนสองวันแล้วเนาะวันนี้ก็ดื่มน้ำอุ่นนะคะดื่มชาอุ่นเนาะไปหนึ่งลิตรนะคะ อาการก็ดีขึ้นเนาะก็เลยมีแรงพาเคจิออกมานะคะ่ัเ <laughs> <laughs> นี่มอเนยมาบุชขัดัเ <laughs> นี่ยใชเคจิเขาบอกว่า <laughs> <laughs> เวลาเลี้ยวแล้วล้อเล็กๆเขาติดนะคะไปไม่ได้ ยังกะระยะเดียวไม่เป็นนะคะโดอะเขี้ยวไดเจ็บปะไปเกลือยัดไมิตะอ่าโผล่ได้เจ็บได้เจ็บโผล่ได หรือโอ้ยจะขึ้นเองนะขึ้นเองขึ้นไม่ไหวไหลลงม่โดนอโดนหนอกเราก็อยกึ้นเองจบนนีันแล้วนเวย้ ออกแรงขีหน้าแดงเลยปั่นไปไปได้แล้วก็ไปเร็วแล้วค่ะไม่รอเนาะแต่แถวนี้ดีค่ะไม่ค่อยมีรถเทสเกเอ้มั้งน่ากมั้งน่าก็ดันไม่ได้เสือ ちょっとお一番左がいいですねっ危ないから右左はーいオッケ OKOK <ッ>ママこれなんか書いてあるうんこれ書いてあるね วนี้ก็จะใกล้ๆบ้านเรานะคะนี่ตรงรั้วสีน้าเงินนี้คือโรงเรียนปถมนะคะเดี๋ยวก็จะให้เคจีมาเข้าโรงเรียนนี้นะคะเพราะว่าใกล้บ้านเน,ะนะมาะยุคผรยุคุูรีช้า,าช้าลูกรถมาช้าช้าดีใโอเคอไปได้ไหม คิรลสอ่ะากสิน,นอร่อยิฮฮฮวิงมาบอกรักแม่นะค <laughs> ะ え上手ぐるっと回ってここここね、こはここールよし、おおおばあちゃんおばああちちゃゃんん <laughs> ケイジ <laughs> い言葉だね。ケージこはしいいクピピンンの色、えっと、ピンク,ピンク <laughs> ทำกาะบอกปิงปองทำรบแปลว่าไข่นะคะจีจีไสจีไจีจีไแปลว่าเล็กนะคะนะนะมอยกะนะน้ำมิดะน้ำมิดะในตอตท่ว่าน้ำมดิดะน้ำมดิมดะเดียว ねたときはどみだけどドラドラ,ドラ,ドラ,ドラお目めいたい時はもっともっとない涙をてはいはいそうそうそうそしたらお目めいたくないよああ、うん、<laughs> けどは <laughs> ピンクかきたいこれおみしない เดี๋ยวแม่เคจิจะลองถามเคจิดูนะคะว่าคำแปลกอไก่เนี่ยมีอะไรบ้างก็จะว่าแต่ไม่ได้สอนนานแล้วนะคะเดี๋ยวลองทวนดูนะะว่าเขาจะจำได้หรือเปล่านะคะให้เขาไลยวะกอกอไก่ไกอไก่นี่องกัวอะไรนี่กอไก่กอไก่กอไก่วะในี้องกัวอืมนี่องกัวกอไก่ นีว่าอะไรขอกายวะนิวานิวาทุรีเดีวชัวร์นิวาทุรีใช่ขอขอได้ว่าอะไรนี่กดมเทอันนี้เขาเขียนขอใครเนีจ้สจ้สมาร์การตเต่เก่งมากนี่ก้ขอใครนะครขอใครขอกาย ขอไข่ขอไข่ว่ะนี่หงกวันนั่นนี่ขอไข่ทำอะไรก่อปิงปองเก่งมากโยมีกระต่ายวันนั่นนี่ควายขกู้นะอืมข้อไข้เข้านานแ่ะนะโู้ข้อไข่เก่งโจ๊ะโจ๊ะอันนี้คอคนคอคนวันนั่นนี่นี่หงก่อนนี่คน ิงปองขอวาวคุณฮิตตัวไปว่าคนนะคะเขาเรียกว่าหน้าไี้มาลุคัสตอ่ยนไดเขาเรยหน้านี้คือว่าโคกคารมาลุคะระมาลุครย่นเ้ยทยคืว่หน้าไี้งอนาน,นี้นาามางูใกล้ามางูใจกล้าเก่งมากป,ปิงปอง ภาษาญี่ปุ่นก็คือให้บีนะคะอ๋อว้าวคิดเลยสวยจังเลยเก่ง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 ฮะใครนหน้านี้เจ้าจ้าจานใช้ดีいいจอจานนี่ของก๋วั่นนี่จอจานหรอเชื่อช้านจอจานหุสระปิงปองจอจานาาจ,จานเนี้ยใชมารุกะระมารุกะระ

ขนเดียวอะไรนี้ชวชวกกัรชกเคู่กันชว์กูกูกูการในองกูเดียวอะั้โชฮคอแปลว่าต้นไม้นะคะ